Crypto Top Trend วันนี้สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงของคริปโตกันอีกแล้วนะครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับโซโลนานะครับพลิกกลับแซง BNB กลายเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่ใหญ่เป็นอันดับ สี่ ของโลกตามมูลค่าของตลาดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการขับเคี่ยวกันนะครับระหว่างตัว BNB กับ SOL เนาะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพลิกกันไปพลิกกันมาครับแต่ว่าตอนนี้ตัวของ SOL เนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบเพราะว่ามีคนเข้าไปเทรดในส่วนของเหรียญมีมในส่วนของตัว SOL เนี่ยค่อนข้างที่จะมากเนาะระยะก็เลยทิ้งห่างกันไปพอสมควร แต่ก็มีโอกาสที่ BNB จะสามารถพลิกกลับมาชนะได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจริงไหมนะครับโดยการจัดลำดับนะครับตามข้อมูลของ CoinGecko เนาะเราเห็นได้เลยว่าอันดับหนึ่งเนี่ยคือ Bitcoin อยู่แล้วนะครับ Ethereum รองลงมานะครับแล้วก็ Tether เนาะส่วนอันดับที่สี่นี่ก็จะเป็นในส่วนของตัว SOL แล้วก็อันดับที่ห้าก็เป็น BNB เนาะซึ่งนะครับตอนนี้ตามมูลค่าของตลาดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราคิดดูในส่วนของตัว SOL เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามล้านนะครับ สองแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านกับอีก สามหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบแปด ประมาณนี้นะครับส่วนตัว BNB นะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามล้านหกหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบหกล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ประมาณนี้นะซึ่งก็ต่างกันอยู่หลักโอ้โหค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับซึ่งนะครับถ้าเกิดว่านะครับตัว SOL เนี่ยจะพุ่งไปชนะในส่วนของตัว Tether เป็นอันดับที่สามเนี่ยก็อยู่อีกไม่ไกลนะครับต่างกันอยู่ที่ประมาณอีก อีกประมาณ สี่แสนล้าน ถือว่าเยอะไหมก็ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเนาะแต่ก็มีโอกาสนะถ้าเกิดว่า SOL เนี่ยสามารถพุ่งไปได้เท่ากับตัว Ethereum เนาะซึ่งเขามีข่าวๆมาว่าตัว SOL ตอนนี้มีศักยภาพมากพอที่จะเทียบเคียงแล้วก็ลดต้นคอของ Ethereum ได้นะครับ ทีนี้เราก็มาในส่วนของข่าวของแวดวงคริปโตกันบ้างดีกว่าเนาะที่มันเป็นสาม trick หรือว่าสี่ trick นะครับที่นักลงทุนหรือว่านักเทรดเนี่ยที่ต้องรู้ก่อนเหตุการณ์ halving ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนเมษายนเนาะอันนี้ก็เป็นในส่วนของที่กูรูกูรูที่เขาเคยนะครับทำการวิเคราะห์ในอดีตเนี่ยเขามาแบ่งปันกันนะสำหรับเพื่อนๆที่ก้าวเข้ามาในส่วนของวงการคริปโตเนี่ยก็จะต้องรู้เรื่องนี้ไว้เป็นพื้นฐานหรือว่าคนเก่าๆอาจจะฟังไว้นะครับหรือฟื้นความจำก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะ โดย NiceHash นะครับบริษัทที่ให้บริการการขุดคริปโตเนาะก็ได้ออกมาวิเคราะห์ว่าการ halving ครั้งนี้นะที่กำลังจะเกิดขึ้นประมาณเดือนเมษาเนี่ยจะทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยมันเกิดการลดลงครึ่งหนึ่งในทุกๆสี่ปีเนาะอุปทานของมันก็จะลดลงเป็นครั้งที่สี่หลังจากที่มันเคยลดลงไปแล้วสามครั้งก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเขาบอกว่าอนาคตมันก็ไม่แน่นอนนะมันไม่มีอะไรที่สามารถคาดการณ์ได้อย่างแม่นยำนะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้นักลงทุนรู้นะครับว่าทุกๆครั้งที่ ช่วงเริ่มต้นของการ halving ยังมีเวลาจนกว่าที่รอบ halving จะกำลังจะเกิดขึ้นเนาะเมื่อเราต้องการที่จะเข้าไปเก็บในส่วนของตัว Bitcoin เนี่ยอาจที่จะยังไม่ต้องรีบอะไรนะรอดูสถานการณ์ก่อนว่า Bitcoin เนี่ยจะลงมาต่ำถึงต่ำที่เราสามารถซื้อได้ณเวลานั้นที่ลงมาประมาณ ยี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามในอดีตที่เขาเคยลงมาก่อนหน้านี้ถูกไหมครับเราจะเห็นตามกราฟนะครับที่เขาโชว์ในส่วนของตัว Twitter ถูกไหมเขาบอกว่าทุกๆครั้งมันก็เป็นแบบนี้แหละมันเป็นแนวโน้มขาขึ้นเนาะแต่ว่ามันก็จะมีแกปแกปหนึ่งที่มันจะลดลงมาทำให้เราสามารถเข้าไปเก็บได้นะครับก็ไม่ต้องใจร้อนไม่ต้องอะไรนะครับไม่ต้องไปโฟโมอะไรกับมันมากก็สามารถรอเก็บตรงนั้นได้สำหรับคนที่เข้ามาเก็บตอน หนึ่งหมื่นห้าพัน ไม่ทันอะไรประมาณนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปทำในเรื่องของเอ่อการกระตือรือร้นหรือว่าการกลัวตกรถอะไรให้มันมากมายเนาะแล้วก็อย่าลืมตั้งตัว stop loss ไว้ด้วยนะครับสำหรับการเข้าไปซื้ออะไรต่างๆเนาะสิ่งที่สองครับเขาบอกว่าห้าม short Bitcoin เด็ดขาดเนาะซึ่งสิ่งนี้เองนะครับเขาบอกว่าความผันผวนของ Bitcoin แล้วก็ความรุนแรงของ Bitcoin เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับเนื่องจากว่า Bitcoin สามารถกระโดดไปจาก หกหมื่น นะครับ หกหมื่นสองพัน หกหมื่นสามพัน ไปถึง หกหมื่นเก้าพัน และจาก หกหมื่นเก้าพัน ไป เจ็ดหมื่นสามพัน ได้ภายในเวลา สอง วัน สาม วันแค่นั้น ซึ่งนะครับการที่เราทำการ short เนี่ยอาจจะทำให้เราเสียเงินจำนวนมากแล้วก็ล้างทั้งพอร์ตได้เลยเนื่องจากว่านะครับตัว Bitcoin เองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกระโดดโดยที่ไม่บอกปีบอกขลุ่ยอะไรเลยและก็ไม่มีใครสามารถที่จะบอกได้ว่ามันเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรและไม่มีใครที่จะสามารถมานั่งดูในส่วนของพอร์ตของตัวเองได้นะซึ่งเขาบอกว่าการ short Bitcoin เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่เหมาะโดยเฉพาะในช่วงของ halving แล้วด้วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเสี่ยงเนาะอ่ะอันนี้เขาก็นำมาฝากกันนะต่อมาครับเขาก็บอกว่า Bitcoin นะทองแล้วก็การออมเนี่ยมันคืออะไรที่เอามาเปรียบเทียบกันระหว่างสามตัวนี้เขาบอกว่าเขาบอกว่านะ Bitcoin เนี่ยมันมีศักยภาพแล้วก็ประสิทธิภาพเหนือกว่าทองคำแล้วก็ผลตอบแทนด้านการออมในบัญชีออมทรัพย์อย่างไม่น่าเชื่อเนาะแต่เนื่องจากความที่มันแตกต่างมากมายเหล่านี้เองทำให้อุปสรรคของมันก็ยังมีอยู่นะก็คือว่าคนที่สนใจในการลงทุน Cryptocurrency ล้มเลิกความคิดเหล่านี้ไปเพราะเขาคิดว่าเฮ้ยอะไรอ่ะมันจะทำให้ผลตอบแทนขนาดนั้นมันไม่น่าปลอดภัยมันไม่น่าที่จะดีและอะไรมันจะทำให้เราได้เปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ผลกำไรดีขนาดนั้นมันเป็นไปไม่ได้เพราะทองคำยังไม่สามารถทำให้ได้เลยหรือแม้กระทั่งการฝากประจำการฝากออมทรัพย์เนี่ยก็ยังไม่สามารถทำได้ซึ่งเขาก็ได้อธิบายแบบนี้ครับว่าคือคนเหล่านั้นไม่ผิดหรอกครับเพราะว่าเขาเนี่ยใช้ความรู้พื้นฐานในแบบของเก่าก่อนที่จะมีอินเทอร์เน็ตแต่ทุกวันนี้นะครับการลงทุนหรือว่าการส่งข้อมูลการโยกย้ายเงินทุนการโยกย้ายเงินระหว่างประเทศหรือว่าการลงทุนในส่วนของสินทรัพย์อะไรก็ตามแต่หรือว่าเทรนอะไรก็ตามแต่มันสามารถทำได้ง่ายเพราะมันมีอินเทอร์เน็ตเข้าถึงทุกที่แล้วข่าวสารธุรกรรมอะไรต่างๆสามารถจอยกันได้แบบโอ้โหไม่ต้องไปรอโอนเงินเข้าธนาคารกว่าจะได้การอนุมัติกว่าจะโอนไปอีกประเทศฝั่งตรงข้ามก็ปาไปแล้วครึ่งเดือนกว่าจะยืนยันและการถอนอีกก็ปาไปแล้วเดือนนึงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันยากมากนะครับสำหรับคนรุ่นเก่าๆที่เขายังไม่รู้ในส่วนของคำว่า Bitcoin คืออะไรและผลตอบแทนที่เขาให้มาเนี่ยเขาให้ได้ยังไงถ้าเกิดสมมุติครับว่า เอ่อเขาบอกว่าการฝากประจำเนี่ยเราจะได้ดอกเบี้ยประมาณ ศูนย์จุดสอง อะไรประมาณนั้น หนึ่ง หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้ถูกไหมครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าธนาคาร แต่จริงๆแล้ว มันได้ผลตอบแทนแค่นั้นจริงๆเหรอ จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นครับ เวลาที่ธนาคารเขาเอาเงินเราที่เราไปฝากเนี่ยเอาไปปล่อยต่อให้กับเจ้าอื่นเนี่ยเขาไปยี่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคนที่ไปฝากประจำเหลือเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น ซึ่งเขาธนาคารเขาก็บริหารความเสี่ยงเนาะเขาก็ต้องกินกำไรที่มันมากกว่าเหมือนกันครับ แต่อันเนี้ยมีคนกับ Bitcoin เราไม่ได้ไปฝากแทนธนาคารแล้ว เราไม่ได้เดินเข้าไปอยู่ในส่วนของทองคำหรือเราไม่ได้ไปแบ่งส่วนกำไรจากโบรกเกอร์ต่างๆเนาะคือเราได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็เลยไม่ต้องผ่านคนกลางเหล่านั้น เราก็จะได้ในส่วนของกำไรประมาณนั้นแหละครับ ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แม้กระทั่งเอา Bitcoin ไป staking ก็ยังได้ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่แพลตฟอร์มเลยครับอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในส่วนของการลงทุนแบบใหม่เนาะที่คนรุ่นเก่าๆอาจจะยังไม่เคยรู้ แล้วก็คนที่เพิ่งเข้ามาในโลกของคริปโตอาจจะยังไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วคริปโตเนี่ยมันสามารถทำเงินได้หลายช่องทางมากๆเลยนะครับ ต่อมาครับการ halving คือการลดอุปทานของ Bitcoin ที่มีอยู่เนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับเราก็ต้องเห็นได้ว่าเมื่อ Bitcoin มันลดลงลงมาเรื่อยๆนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือความต้องการที่มันมากขึ้นแต่ปริมาณมันก็จะน้อยลงแต่ทุกๆครั้งนะครับก่อนที่มีการ halving ราคาหรือว่าในส่วนของปริมาณของ Bitcoin เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าคนเนี่ยเอาเข้ามาในกระดานเทรดหรือว่าเข้ามาในระบบมากเนาะแต่หลังจาก halving ปุ๊บเนี่ยคนเขาก็จะเก็งกำไรก็จะเอาไปเก็บในส่วนของ hardware wallet หรือเก็บเอาไว้รอพร้อมที่จะขายหลังจากที่ราคามันขึ้นไป all time high แล้วก็จะทำให้อุปทานของมันเนี่ยจะหายไปอีกช่วงช่วงหนึ่งณขณะหนึ่งเท่านั้นนะครับเวลาสั้นๆแต่นะครับเหตุการณ์นั้นเองครับจะทำให้เกิดความขาดแคลนของปริมาณ Bitcoin ที่อยู่ในตลาดหรือว่าอยู่ในระบบหมุนเวียนเนาะก็เลยทำให้ราคาก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีกนั่นแหละครับคือสาเหตุที่ทำให้นะเจ้าที่เข้ามาก่อนก่อนหรือคนที่เข้ามาเก็บก่อนหน้านี้เขามีโอกาสและก็มีความได้เปรียบมากกว่าคนที่เพิ่งเข้ามาเพราะฉะนั้นครับกลยุทธ์ในการเก็บ Bitcoin การออมแบบคุณไมเคิลเซเลอร์ก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ ข่าวต่อมานะครับเดฟแรมซี่เห็นด้วยกับวอร์เรนบัฟเฟตต์นะครับชี้ Bitcoin คือเงินตราไร้ค่านะครับสร้างมาจากอากาศเนาะซึ่งสองคนนี้เองก็เป็นคนที่ไม่ได้ชอบในส่วนของ Bitcoin นะครับแล้วส่วนของคุณเดฟเนี่ยเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินส่วนบุคคลเนาะแล้วก็เขียนหนังสือขายดีมากมายเลยนะครับอ่ะอันนี้เราก็จะไม่ขอพูดถึงประวัตินะเขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยเป็นสกุลเงินที่ถูกสร้างมาจากกลีบเมฆเนาะมันไม่ได้มีอะไรมารองรับหรือไม่ได้มีอะไรมาการันตีมันได้เลยอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งเนาะ ถ้าเกิดเราฟังแบบนี้นะครับจากคนที่ประสบความสำเร็จในส่วนของการลงทุนเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวอร์เรน บัฟเฟตต์หรือว่าเดฟแรมซี่แล้วเนี่ยก็อาจจะฟังดูเข้าเขาแล้วก็มันเป็นอะไรที่เกิดที่จริงนะก็คือว่า Bitcoin มันก็ถูกสร้างขึ้นมาจากอากาศนั่นแหละถ้าเกิดว่าเราจะมองกันแบบนั้นถูกไหมครับแต่มันก็ไม่ถูกแบบนั้นเสมอไปนะครับก็ใครที่อยากจะรู้ว่า Bitcoin คืออะไรแบบเจาะลึกๆนะครับเกิดมาได้ยังไงนะครับแล้วก็มันใช้ประโยชน์อะไรได้คลิปผมเก่าๆมีนะครับที่ทำไว้แล้วนะเราไม่ขอรื้อฟื้นนะครับแต่ผมอยากให้สังเกตแบบนี้ครับไม่ว่าเขาจะด่า Bitcoin ยังไง หรือเขาจะไม่ชอบ Bitcoin ยังไง แต่การกระทำของเขาเนี่ยเขาก็ลงทุนเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับถึงอาจจะไม่ได้ทางตรงอย่างเช่น ในส่วนของตัวคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะเขาก็ลงทุนกับบริษัทที่ทำเกี่ยวกับการขุด Bitcoin หรือว่าถือ Bitcoin ไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แม้เขาอาจจะพูดไปแบบนั้นนะครับ แต่ว่าเขาก็กินแบบว่าเรียกว่ายังไงล่ะ เหมือนคำโบราณที่เขาบอกว่าเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงก็คือว่าอาจจะไม่ทุนโดยตรงนะครับ แต่ก็ลงทุนโดยอ้อมกับบริษัทที่มีความเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นการขุดการถือการให้กู้อะไรพวกนี้ครับก็คือทางอ้อมเอง หรือจริงๆแล้วอาจจะมีอยู่ในพอร์ตก็ได้ แต่ก็ไม่ได้บอกใคร อันนี้เราก็ไม่สามารถไปเจาะดูกระเป๋าเขาได้ถูกไหมครับอันนี้เราก็ไม่รู้เนาะอ่ะแต่ก็บอกเลยครับว่าในส่วนของถ้าเกิดว่าเราสามารถพิสูจน์ได้ก็จะมีในส่วนของพวกหุ้นหรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับการขุด Bitcoin ที่เขาถือในส่วนของอ่าอ่าบริษัทขุดหรือว่าบริษัทที่ลงทุนเกี่ยวกับ Bitcoin อะไรประมาณนั้นนะครับนะข่าวต่อมาครับราคาของเหรียญ Doge หรือแม้กระทั่งชิบะหรือว่าโฟกีหรือแม้กระทั่งเจ้าตัว ดับเบิลยู ไอ เอฟ เนาะก็พุ่งขึ้นกว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากอีลอน มัสก์เนี่ยเขาโพสต์รูปหมา สวมหมวกสีเขียวที่กระดิกหางคู่กับตัว Dogecoin แล้วก็ชิบะด้วยอันเนี้ยก็เป็นในส่วนของคุณอีลอน มัสก์นะครับก่อนหน้านี้เขาก็ได้เอามาบอกว่า Tesla เนี่ยอาจจะรับในส่วนของตัว Dogecoin เข้าไปชำระถูกไหมครับและก่อนหน้านี้เองนะครับเขาก็ได้ออกมาโพสต์รูปหมาของเขาครับเขาก็ได้ออกมาโพสต์เฉลิมฉลองในวันพิเศษเนาะอย่างตัว Saint Patrick Day นะครับเป็นวันการเฉลิมฉลองเทศกาลของชาวไอริชเนาะซึ่งชาวบองชาวชิบะเนี่ยก็ถือว่าเฮกันเลยตอนนั้นครับแล้วก็ราคาพุ่งขึ้นไปเนาะก็สามารถว่าใครเนี่ยคอยติดตามข่าวของอีลอน มัสก์หรือว่าคอยติดตามเหรียญที่เกี่ยวกับหมาที่อีลอน มัสก์เนี่ยชอบทวิตชอบโพสต์แบบนี้ถูกไหมครับก็สามารถใช้เป็น indicator indicator สามารถทำกำไรได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ได้สบายๆนะสมมติว่าเรามีประมาณ ห้าหมื่น หรือแสนหนึ่งนี้ถูกไหมครับก็ถ้าเกิดว่าอีลอน มัสก์ทวิตเนี่ยเราเข้าไปเก็บก่อนหรือว่าใครที่เป็นแบบคนเร็วถูกไหมครับอ่ะแล้วก็รอขายตอนที่มันพุ่งขึ้นมาแล้วก็ขายออกแบบนี้ก็ได้ครับซึ่งผมก็เคยทำนะครับเพราะว่าตอนนั้นที่ยังเก็บในส่วนของตัวเจ้า Dogecoin อยู่ใหม่ๆเนาะแต่ตอนนี้มีทุกอย่างครบแล้วที่ตัวเองอยากจะเก็บนะครับก็ไม่ได้ไปเล่นรอบอะไรเหมือนพวกนี้แล้วนะครับก็ว่ามันค่อนข้างที่จะต้องใช้การติดตามข่าวอย่างแบบทันท่วงทีแล้วก็ขายออกอย่างแบบทันเวลาอันนี้ก็ถือว่าจะต้องใช้ประสบการณ์กันบ้างนิดหน่อยนะครับ อ่าโอเคสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ